ดีครับ มาพ้อ กันคือเก่ากับอ้ายไหม สายม่วน มื้อนี้สิพามาหนองคายครับ วัดผาตากเสื้อ นี่สกายวอล์ก สกายวอล์ก นี่นี่ พาชม เบิ่ง พารีวิวให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นพี่น้องสปปลาวฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็น น้ำโขง นี่เป็นจังไดงามบ่ นี่รีวิวให้เบิ่งเด้อนี่เด้อ นี่อยู่หนองคายเด้อครับ วัดผาตากเสื้อ นี่เป็นบ่แจ๋วบ่บรรยากาศ สวยสวยสวยนี่สกายวอล์ก สกายวอล์กสกายวอล์ก ธรรมชาติงาม เป็นไดเป็นได ไปสิมาเที่ยวกันมาเด้อบรรยากาศกำลังดีนี่บ่มีแดด มีหมอกฝนนิดนิดนี่ พี่น้องสปปลาว นี่น้ำโขงเด้อนี่ เส้นน้ำโขงนี่แบ่ง นี่ฝั่งไทยนี่ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวานี่ พี่น้องสปปลาว ธรรมชาติเป็นหลายอยู่ ก็บ่ต่างกันนะเนาะ นี่ธรรมชาติบ้านเฮาอันนี้ นี่น้ำโขง เอ้ยบรรยากาศ งามงามนะ หนองคายเด้อครับเด้อนี่เด้อหนองคายเด้อ นะรถแลน โอ้ยนะเกาะกลาง มีเกาะกลางพร้อม นี่งามเนาะ รีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่ง ใครบ่เคยมากับเบิ่งของผมนี่แหละ นี่ถ้าไผสิมาก็มาได้บ่ยาก นะงามบ่ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ